ครับ เรา นะครับ เสร็จจากวัด พญาติการามนะครับ เราจะไปเที่ยวต่อวัดประดู่ หลวงปู่ดู่วัดสแก
วัดพญา
นี่เรามาวัดพญาติการามวัดพญาตินะ วัดสวยสดงดงาม เป็นวัดของเกจิชื่อดังนะครับ หลวงปู่กัน นะครับ เหรียญ40-50 ล้านนะ เห็นเหรียญเดียวเป็นจาบาคีเหรียญ แพงมาก นะครับ ซึ่งเกจิดัง ถัดมาก็มีอยู่หลายรูปที่เป็นลูกศิษย์ท่าน หนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ ก็เป็นศิษย์หลวงปู่กัน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดสแกนะครับ ไปเช่าวัตถุมงคลเพื่อมา บริการลูกค้าเหมือนกัน นี่เป็นประตูปากทางเข้า มีพระปางห้ามญาติ <coughs> เป็นซุ้มพระปางห้ามญาตินะครับ กับ พระปางมารวิชัย แล้วก็พระปางสมาธินะครับ ป้ายก็เขียนไว้วัดพญาติการาม วัดพญานั่นเอง นะครับ ตำบลไผ่ลิงที่เราไปดูมาแล้วนะน้ำ ไม่ท่วมขึ้นมาถึงวัดนะฮะแต่ว่า แต่ถ้าบ้านไหนต่ำๆก็น่าจะท่วมบ้านนะครับ ผมน้ำน่าจะเข้าบ้าน โดยเฉพาะยิ่งบ้านที่ติดคลอง แต่ของวัดเนี่ยเนื่องจากถมสูง มองเห็นเลยนะครับว่าสูงมากก็เลยไม่ท่วม
ทางแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ผมมาทางข้างล่างเลยนะครับผมน้ำมีนิดหน่อยไม่ถึงกระท่วม ลัดมาจากวัดพญาติการามวัดพญานั่นเอง น้ำเจิ่งนองหน่อยแต่ไม่เยอะ ไปไงต่อ อยุธยานี่วัดเอ๊ะวัดสแกนี่1 กิโลเมตรซ้าย
อีก 50เมตรเลี้ยวซ้าย
นี่วัดสแกนะครับซ้ายนี่เลย1 กิโลเมตรก็ถึงแล้ว โอ้ใกล้กันมาก
มาถึงแยกมาตรงนี้
เดี๋ยวกลับได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยุธยาแล้ว
มันบอก1 กิโลเมตรจริงไม่ใช่นะไกล
ไม่รู้แต่เส้นนี้จำได้แล้วไงเส้นมาประจำ <coughs> เส้นมาประจำ เรามาวัดสแกประจำ เส้นนี้นะครับเป็นทางเข้าวัดสแก นะครับผม วันนี้รู้สึกเป็นวันหยุดผู้คนก็หน นาแน่นนะครับ อยุธยาไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะคนกรุงเทพมาเที่ยวเยอะ ตะกี้ ที่วัดพระยาสการามนะฮะก็มาวัดที่ไหว้กันเยอะ มีคนมาถามเหมือนกัน วิหารเปิดว่าเปิดผมเดินไปแล้ว ก็ทำบุญพระพระองค์แล้ว คิดว่าวันนี้พิพิธภัณฑ์ วัดสแกน่าจะเปิดนะครับ ถ้าเปิดไงเดี๋ยวก็ไปถ่ายให้ชม ถ้าไม่เปิดก็ มากันไป เดี๋ยวเราไปเช่าวัตถุมงคลมาบริการลูกค้าก่อน นะครับวิวเดิมๆนะเมื่อก่อน 20-30 ปีก่อนมาไงก็วิวไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง บ้านสองข้างทางก็ยังค่อนข้างเหมือนเดิม
ไม่มีสัญญาณ GPS อีก200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวัดสะแก
นี่นะครับถึงแล้วครับวัดสแก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวัดสะแกแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
และคุณจะถึงจุดหมายวันนี้คนมาเยอะเลยนะครับวันหยุด วันหยุดวันหยุดวัดสแก พี่พันเปิดก็วันนี้ มาไหว้หลวงปู่ดูกันเพียบเลยนะครับ อ๋อเปิดได้ไหว้ข้างนอกพี่พันยังปิดเหมือนเดิมนะ ประตูพี่พันนอกปิด พิพิธภัณฑ์มันออกอย่างเดียว เราเนี่ยสวนเลนนะ โอ้นี่คนเยอะมาก คนเยอะ วันนี้อยู่วัดสแกนะครับ คนเยอะมาก เป็นวันหยุด เรามาเช่าวัตถุมงคล ซ้ายที่เป็นกุฏิหลวงปู่ดู เก่านะ เป็นพระในตู้นะครับ
นี่ดูราคา เนี่ย มีอะไรตามราคา
นี่องค์เล็กนะ20,000ถ้าองค์ใหญ่30,000ราคาตลาดประมาณนั้น พระเหนือบมแพงฮะ
มันมีใหญ่กว่านี้
แล้วยิ่งมีพระธาตุเสด็จยิ่งแพงใหญ่
เสด็จเนี่ยของน้องสาว
นี่จะแพง
เนี้ย
เกเยอะต้องระวังด้วย
แต่อันนี้มัน
แต่ถ้ามาจากวัดเองก็โอเคแล้ว
มาจากวัด
มันมีรุ่นที่ว่าเป็นรูปหลวงปู่ทวด
นี่ไงเหรียญ
เหรียญหลวงปู่ทวดแล้วก็หลวงปู่ดูปลุกเสก
เนี่ย8,000
ราคาก็ยังพอไหว ยังพอสู้แต่แพงกว่านี้ต่อไปผมว่าแพงกว่านี้เยอะ นี่ครับวัตถุมงคล อยู่ภายในตู้ นี่อยู่วัดสแกนะครับ แก้ววัตถุมงคล นี่เป็นสภาพ ท่านก็มีความสัมพันธ์กับหลวงพ่อเกษมนะครับมีการกล่าวกันถึงบ่อยๆนะครับท่านก็สัมพันธ์กับหลวงปู่ทวดนะครับ ศิษยานุศิษย์เชื่อว่าท่านเป็นหลวงปู่ทวดกับชาติมาเกิดก็คือพระศรีอริยเมตไตร ในอนาคตนะครับ นี่ครับวัตถุมงคล ถวายเพลนะครับ มีคนมาถวายเพลกันเพียบเลย นี่ครับสภาพ วัดสแกนะครับวันหยุด 13 ตุลาคม พุทธานิชนศิษยานุศิษย์มากันเพียบเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะครับท่าน้ำ ของวัดสแกเป็นไงบ้าง ก่อนไปท่าน้ำเราไป ไหว้พระศรีอริยเมตไตรก่อนดีกว่า บรรยากาศร่มรื่นนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับเย็นๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนกำลังจะตก พระศรีอริยเมตไตรนะครับเข้าไปกราบนะครับ ก็ นี่ครับพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งก็คือ หลวงปู่ดู่ในอนาคตนะครับ ท่านก็ พัฒนาพุทธภูมิ เรือน้ำเยอะ เยอะอยู่เหมือนกัน บันไดน่าจะลงมาได้เยอะ แต่พอดีวัด จะทำไม่สูงนะ ดู ท่าน้ำหลังวัดนะครับผม วันหยุดคนมาเยอะมาก มาเยอะจริงๆนะครับผมวันนี้ ที่ก็เช่าวัตถุมงคล นะครับ มันก็เหมือนกับร่วมทำบุญกับวัดไปในตัวไกลๆนะวัดก็จะมีรายได้ เพราะว่ารัฐมี รายจ่ายค่าน้ำค่าไฟสารพัดฮะ เราก็มาใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะครับ 17 มกราคม 2564 นะครับครบรอบ31 ปีคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่ดู่ ไม่กี่เดือนก็จะครบอีกปีนะครับเป็นปีที่32 วัดสแกนะครับ 29อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยา บรรยากาศ รอบๆวันนี้พามาเที่ยวอยุธยานะครับ เที่ยวสบายๆตามสไตล์คนเล่นพระนะครับ ผมอวยพรก็จะพาท่านเที่ยวไปเรื่อย วันหยุดเราก็ไปเที่ยวกัน คนอื่นก็ไม่หยุด เราก็หยุดได้นะ แล้วแต่วัน แล้วแต่วันครับ โอเคครับ เราก็ นำท่านชม ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้2วัดแล้วนะครับ วัดพญาติการาม วัดพญานั่นเองครับ วัดสแกครับหลวงปู่ดูวันนี้คนเพียบ คนมาวัดหลวงปู่ดูนี่เยอะมากเลยนะครับผม แต่วันนี้พิพิธภัณฑ์ไม่เปิดนะครับเขาบอกเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ จะมาดูต้องมาเสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยววันว่างๆหาวันเสาร์อาทิตย์มาใหม่ ที่พาไปชม คลองหลังวัดมาด้วยนะคนมากันเยอะนะครับ พุทธศาสนิกชน มาไหว้หลวงปู่ดูที่ เราก็จะเดินทางต่อ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เจ้าอร่อย จัดหนักจัดเต็ม หลวงปู่ดูอย่างที่บอกนะครับหลวงปู่ดูท่านก็เป็นศิษย์หลวงปู่กังนะครับเป็นเกจิ โด่งดังเรื่องชื่อ นะครับยุคโบราณ นะครับเหรียญนั่นก็เป็นเหรียญหนึ่งในเบญจภาคี40-50 ล้านครับเหรียญ แพง หลวงปู่ดูท่านเป็นลูกศิษย์พระท่านก็ กำลังไต่ระดับเหมือนกัน เริ่มแพงเหมือนกันนะครับ พระเหนือพรมเหนือผงองค์ก็เดี๋ยวนี้ 3-4 หมื่นองค์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ ที่วัดมีให้เช่าอยู่พิมพ์เล็ก10,000นะครับเป็นหลวงปู่ดู นะครับ นี่ก็เป็นท่าน้ำ ให้ทำบุญกัน เนี่ยเป็นบริเวณท่าน้ำ บรรยากาศหลากหลาย เดี๋ยวลองไปดูไม่แน่ใจว่าวิหารจะเปิดแล้วก่อนนะครับ ไปดูอีกที ครับ รถเยอะขนาดนี้แหละนะครับวันนี้ ผมปกติผมจะมาวันธรรมดา ไม่ชอบมาวันหยุด มาวันหยุดแล้วคนเยอะ แต่พอดีอย่างที่บอกนะมีภารกิจลูกค้าฝากเช่าพระ เราก็เลยมา เรียบพันเปิดเราไม่รู้วันนี้ ผมว่าไม่น่าจะเปิดนะดูท่าทางเงียบๆแต่ลองดูนะลองขึ้นไปดูเมื่อหลายปีก่อนผมเคยมาที่ ข้างในจะเก็บ พระเก่าๆที่ หลวงปู่เสก นี่ครับ นี่ก็เป็นหลวงปู่ดู องค์บูชา สวยนะครับบรรยากาศสวย อันนี้ไม่รู้พิพิธภัณฑ์เปิดไหมไม่น่าจะเปิดนะท่าทาง เปิดแต่ลานข้างบน ผมเคยมาดูพิพิธภัณฑ์อยู่รอบหนึ่ง เนี่ยปิด <laughs> เฮ้ย ปิดนะครับวันนี้อะไรเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิป หลวงปู่ข้างล่าง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เที่ยวตามสบายๆเที่ยวสบายๆตามสไตล์ คนเล่นพระนะครับ เราจะได้รับชม คลิปดีๆจากเราต่อไป คุณดูนะครับผม คิดทันนะครับผม ตามที่เราทำ ที่เจ้าที่บอกนะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ วันหยุดไม่เปิดนะครับผม หลวงปู่ดู กราบหลวงปู่ดูก่อนจะกลับ อาจจะเดินทางไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือหน่อยแล้วค่อยกลับ นะครับ 17 มกราคม 2564 นะครับครบรอบ31 ปีคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่ดู ไม่กี่เดือนก็จะครบอีกปีนะครับเป็นปีที่32
วัดสแกนะครับ 29 อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยา บรรยากาศ รอบๆวันนี้พามาเที่ยวอยุธยานะครับ เที่ยวสบายๆตามสไตล์คนเล่นพระนะครับ ผมอวยพรก็จะพาท่านเที่ยวไปเรื่อย วันหยุดเราก็ไปเที่ยวกัน คนอื่นก็ไม่หยุด เราก็หยุดได้นะ แล้วแต่วัน แล้วแต่วันเหมือนกัน
โอเคครับ เราก็ นำท่านชม ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้2วัดแล้วนะครับ วัดพญาติการาม วัดพญานั่นเองกับ วัดสแกครับหลวงปู่ดูวันนี้คนเพียบ คนมาวัดหลวงปู่ดูนี่เยอะมากเลยนะครับผม แต่วันนี้พิพิธภัณฑ์ไม่เปิดนะครับเขาบอกเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ จะมาดูต้องมาเสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยววันว่างๆหาวันเสาร์อาทิตย์มาใหม่ ที่พาไปชม คลองหลังวัดมาด้วยเนี่ยคนมากันเยอะนะครับ พุทธศาสนิกชน มาไหว้หลวงปู่ดูพี่ เราก็จะเดินทางต่อ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เจ้าอร่อย จัดหนักจัดเต็ม หลวงปู่ดูก็อย่างที่บอกนะครับหลวงปู่ดูท่านก็เป็นศิษย์หลวงปู่กันนะครับเป็นเกจิ โด่งดังเรื่องชื่อ นะครับยุคโบราณ นะครับเหรียญท่านก็เป็นเหรียญหนึ่งในเบญจภาคี40-50 ล้านครับเหรียญ แพง หลวงปู่ดูท่านเป็นลูกศิษย์พระท่านก็ กำลังไต่ระดับเหมือนกัน เริ่มแพงเหมือนกันนะครับ พระเหนือพรมเหนือผงองค์ก็เดี๋ยวนี้ 3-4 หมื่นองค์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ ที่วัดมีให้เช่าอยู่พิมพ์เล็ก10,000